ไหมจ้าสามสี่เริ่มค่ะ
ฉันจะเปิดไลน์ไลฟ์ไปอ่ะ
เป็นยังไงบ้างคะเมื่อคืนนอนหลับไหมก่อน
ไม่หลับตื่นเต้นมากๆคือเมื่อคืนซ้อมจนเที่ยงคืน
เออ ค่ะ
แล้วหนูยังไม่อยากกลับหนูแบบขออีกทีนึงขออีกทีนึงขอรันอีกแต่คือโอเคต้องกลับแล้วต้องไปนอนแล้ว
ค่ะ เออได้ค่ะ
ตอนนี้ยังจำ blocking ได้ไหมคะ
ได้ค่ะแต่ก็มีความแบบตื่นเต้นเวทีมันเป็นครั้งแรกของหนูจริงๆที่เคยได้แบบ ขึ้นเวทีแบบคนเดียวมันก็เลยตื่นเต้นมากๆค่ะ
ค่ะ เออได้ได้ได้พักผ่อนไปกี่ชั่วโมง
เมื่อคืนเนาะก็สักห้าชั่วโมงค่ะ
โอ้
<laughs> ยังดียังดีค่ะ
เออ ค่ะอ่ะพูดถึงกับบรรยากาศในวันนี้หน่อยอากาศอากาศงั้นเราก็เย็นนะเหมาะกับคอน้เสิร์ตครั้งแรกมากเออ
โอ น่ารัก
อืม
มากๆคือ วันนี้หนูก็เห็นว่าแฟนๆทำโปรเจกต์ให้เยอะ
เดี๋ยว
มากๆด้วยก็ลงไปดูแล้วแบบ อืมมันใจฟูมากๆคือปีนี้โปรเจกต์เยอะมากๆจากแฟนคลับทั่วโลกเลยค่ะอบอุ่นอบอุ่นที่สุดค่ะ
ค่อนข้างประทับใจยังไงบ้าง
ประทับใจ มากคือ น้ำตาคลอแล้วอะตอนนั้นนะเห็นแล้วแบบ อยากยืนดูนานๆอยากอ่านทุกทุกอันแต่ว่าต้องมาซ้อมต่อเดี๋ยวค่อยมาดูใหม่
ค่ะวันนี้ครอบครัวมาด้วย
<laughs> ใช
อ่ะเล่าให้ฟังนิดนึงค่ะว่าครอบครัวมา
่
support เป็นกำลังใจยังไงบ้าง
โอ้ครอบครัวหนูแบบ support ตลอดเลยค่ะคุณพ่อคุณแม่ลิชี่บอนบอนคือแม้ว่าจะเป็นงานไหนก็จะตามมาแบบให้ support กำลังใจอยู่ห่างๆตลอดค่ะได้เห็นบอนบอนไหม
เห็น
น่ารักไหม
<laughs> มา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 เป็นรถเลยเออ
<laughs>
ค่ะอ่ะพูดถึงความพิเศษในครั้งนี้ค่ะ
ความพิเศษใช่ไหมคะก็จะได้เห็น น้องเบคทำอะไรในหลายๆอย่างที่อาจจะไม่ค่อยได้เห็น อาจจะเป็นการร้องการเต้นหรือ อะไรต้องไปรอดูในคอนเสิร์ตนะคะแต่ว่าเต็มที่เต็มที่มากๆจริงๆแต่ว่า
อ่าอ่า
ก็มันไม่ใช่สิ่งที่ถนัดแต่ว่าเราเราเต็มที่สุดๆค่ะอยากให้ทุกคนมีรอยยิ้มกลับไปเยอะๆค่ะ
พูดถึง guest ค่ะมา guest แขกรับเชิญ
Guess เหรอคะพูดได้เหรอ
เห็นแวบๆเดินอยู่แถวนี้บางคน
อ๋อเห็นแล้วเหรอคะ
เห็นแวบๆ
ก็จะมี Guess เอ๊ะเอ๊ะ
เอ๊ะ
เอ๊ะ
เออไม่เอ่ยชื่อก็ได้อ่ะแต่ก็มีเอ่ย
ไม่เอ่ยไม่เอ่ยชื่อเดี๋ยวเดี๋ยวไปเห็นในคอนเสิร์ตอีกไม่นานนะคะแต่ว่า ทุกคนเห็นแล้วก็จะอ๋อ โอเครู้เลยแล้วก็ ที่หนูชวนมาเพราะว่ารู้สึกว่าเราสนิทกันมากๆ spoil ปะเนี่ย <laughs> ไม่ ไม่ใช่แค่ในซีรีส์แต่ว่าในชีวิตจริงก็เหมือนกันค่ะใช่
อ่า ค่ะคือ guest แต่ละคนนี่พอเราบอกว่าเอออยากให้มาร่วมคอนเสิร์ตแต่ละคนแบบเคลียร์คิวขนาดไหนเพราะดูจาก
อ๋อใช่จริงๆพี่ๆเขาคิวแบบยุ่งมากๆทำงานทุกๆวันแต่ว่าแบบน่ารักมากๆพอหนูชวนไปปุ๊บก็คือโอเคน้องเบคได้เลยพี่คิวเคลียร์คิวให้
เออ ค่ะ อืม คาดหวังกับกับ กับคุณผู้ชมกับแฟนๆที่ได้ได้รับความรู้สึกยังไงกลับไปบ้างคาดหวังกลับไปยังไง
คาดหวังใช่ไหม คือตอนแรกอะหนูตั้งแบบความ perfectionist มากๆ ว่าทุกอย่างจะต้องเป๊ะต้อง แต่ว่าหนูคิดว่าไม่เอาละ เอาสนุก joy ๆ มีความสุข สร้างรอยยิ้มในครั้งนี้ใน Christmas Eve กับหมามีฮันนี่แฟนจ๋า ครั้งแรกของเราอะก็แบบอยากให้อยากให้มีความสุขมากๆค่ะ
คอนเสิร์ตคอนเสิร์ตแรกของเราก็ทำติดเทรนด์ทวิตเตอร์ไปแล้วติด X ติด X
จริงเหรอคะ หนูหนูยังไม่ได้เปิดเปิดดูเลยวันนี้คือแบบ
ยังไม่ได้ดูใช่ไหม
<laughs> ซ้อมซ้อมซ้อมเยอะมากก็โหนี่ไง น่ารักอีกแล
ช่วยกัน้ดันช่วยกันดัน
ว น่ารักอีกแล้ว ขอบคุณนะคะ ขอบคุณจริงๆ ถึงหนูรู้ว่ามีหลายคน มากๆที่มาไม่ได้ แต่ว่าส่งกำลังใจมาให้แบบหนูรู้สึกได้เลยค่ะ
ค่ะเหมือนครั้งนี้ก็มีหลากหลายเชื้อชาติมีแบบแฟนคลับ่
ใช
มีแบบว่าเขา มาหาเราอะไรอย่างงี้บ้างยังทักทายว่ามาจากไหนบ้าง
โอ้ หนูเห็นเยอะมากเลยค่ะเออ Latin America จีน ฟิลิปปินส์คือ โอ้
อ่ะทักทายเขาหน่อยทักทายเขาหน่อย
ทุกทีเลยเอ่อ Te amo
เออ
我爱你เอ่อ
ดูอะไร
<laughs> แล้วก็ Mahal kita
อ่า
อ่าใช่ ก็จริงๆ อยากทักทายทุกภาษาแหละ แต่ว่าค่อยๆเรียนรู้อยู่
ค่ะแล้วบนเวทีนี้จะมีแบบทักทายเขาด้วยไหมด้วยภาษา
มีอยู่แล้ว ถ้าแบบส่งมานะ ถ้าส่งมาเดี๋ยวส่งกลับ
ถ้าอย่างนั้นฝากถึงแฟนๆเนาะว่าอีกไม่กี่นาทีก็จะได้เจอเราแล้วเนาะ
ใช่ อีกไม่กี่นาทีก็จะได้มาเจอกันนะคะ ในคอนเสิร์ต Hiking Becky Day นะคะ ตื่นเต้น ตื่นเต้นมากๆนะคะ แล้วก็มาจอยกันเยอะๆนะคะ ขอให้ทุกคน enjoy นะ
โอเค
คาดว่ามันจะมีน้ำตาไหมคะ
อะไรนะคะ
ซีนน้ำตา
คนบนเวทีแล้วมีน้ำตาเลยฮะ
เออ
จริงๆ เมื่อกี้ blocking หนูก็รู้สึกว่า ฮึบ ฮึบฮึบแล้วอ่ะ ใช่ก็ หนูว่ามีทุกทุกอารมณ์เลยค่ะ หัวเราะ ว้าว แล้วก็แบบน้ำตาก็อาจจะมีเหมือนกันค่ะ
ไปรอลุ้นกันเนาะ
รอลุ้นกัน
ค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ภาพนิ่งเลย
ได้เลยค่ะ
เปิดไมค์ไหมคะ